สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ อาจจะหายไปสักพักนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงเทศกาลวันหยุดด้วยเนาะแล้วก็หลังจากนี้นะครับก็คงจะมีคลิปนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งใจจะทำโอ้โหเยอะนะครับมีเยอะเลยพระที่เช่าเก็บไว้แล้วก็ตั้งใจที่จะทำคลิปในการแล้วก็ไปหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลในรุ่นต่างๆ ที่จะมาทำคลิปมา เผยแผ่บารมีของเกจิต่างๆ หรือว่าวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับ วันนี้นะครับพามา ที่ภาคอีสานเนาะวันนี้มาที่ภาคอีสานนะครับก็คือพามาชมนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับรุ่นมหาสิทธิโชคสมปราถนานะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับปี 2565 นะครับ ซึ่ง ท้าวเวสสุวรรณของวัดธาตุพนมนั้นก็เพิ่งที่จะ สร้างความฮือฮาเนาะถ้าหลายๆท่านได้ดูในข่าวนะครับ ก็จะมีพระครูนะครับ พระครูที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดธาตุพนมนั้น คือพระอาจารย์ไก่นั้นได้ ถูกรางวัลนะครับโอ้โหถูกรางวัลนะครับ18 ล้านนะครับประมาณ 18 ล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจะมีภาพข่าวนะครับแล้วก็หลังจากที่พระอาจารย์นั้นถูกท่านก็ได้ทำบุญนะครับกับหน่วยงานหรือว่าส่วนต่างๆของนครพนมนะครับ โดยท่านไม่เก็บไว้เลยนะครับ เงินรางวัลต่างๆที่ท่านถูกรางวัลเดี๋ยวเราไปชมภาพข่าวก่อนเนาะก่อนที่เราจะมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปชมภาพข่าวนะครับที่ ออกข่าวไปนะครับ เกี่ยวกับการถูกรางวัลของพระอาจารย์นะครับ ซึ่งภาพที่ท่านพระอาจารย์ได้โชว์ลอตเตอรี่นะครับหรือว่าสลากกินแบ่งนั้นท่านถ่ายภาพกับ ฉากหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนที่เป็นของวัดธาตุพนมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวกันเลยนะครับ
คือพระครูวัดพระธาตุพนมท่านถูกรางวัลที่1 3 ใบ ได้เงินไป18 ล้านแล้วท่านโปรดจริงๆก็คือว่าขนเงินเป็นปึกๆมาตั้งโต๊ะแจกชาวบ้านนี่พ่อค้าญาติโยมนะคะคือ2 วันติดต่อกันคนต่อแถวกันยาวเลยชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนเป็นพันคนต่อแถวยาวเหยียดเลยแล้วล้นออกไปอยู่ที่ถนนหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเพราะอะไรพระครูพนมปรีชากรค่ะหรือว่าพระครูไก่ ท่านเป็นเลขานุการเจ้าอาวาสพระมาโปรดจริงๆนะท่านตั้งโต๊ะเลยแจกเงินธนบัตรใบม่วงคนละ500 บาทนะคะอยู่บริเวณหน้ารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณเมื่อวานนี้คือแดดจะร้อนขนาดไหนไม่หวั่นนะ
อืม
คือพี่น้องประชาชนที่ใส่แมสกันมาแล้วก็ต่อแถวกันมาเพื่อรับเงินนะคะคือฮือฮาเลยแหละชาวบ้านเนี่ยก็ที่ทราบข่าวทยอยแห่มารับเงินนะคะจนเงินที่เตรียมเอาไว้หมดเกลี้ยงเลยคือพระครูไก่เนี่ยโอ้โหเนาะท่านมีบุญนะเขาจะพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม ครับ
คือท่านถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1คุณผู้ชมงวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยหมายเลข061905แล้วท่านถูกไป3ใบอ่ะได้เงินไป18ล้านบาทนะคะท่านเป็นพระเนาะท่านก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมากมายท่านก็เลยโพสต์ Facebook ค่ะของพระครูไก่แล้วก็นำธนบัตรฉบับ500เยอะมากนี่อันนี้คือเป็นคลิปในถวายทั้งเณรแจกทั้งเจ้าหน้าที่ภายในวัดก่อนที่โรงเรียนปริยัติธรรมวัดพระธาตุพนมในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้อำนวยการนะคะเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อสนิทใจว่าเอ๊ะพระครูได้โชคก้อนใหญ่หรือเปล่าหลังจากนั้นท่านก็โพสต์อีกบอกว่าบุญรอบแรกผ่านไป 500,000 รอบที่2วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะคะเวลาบ่ายโมงตรงอีก 500,000 และพี่น้องประชาชนมากดไลค์กดแชร์กันเพียบเลย ทีนี้พระครูไก่ก็โพสต์ Facebook แคปชั่นบอกว่าบุญต่อบุญพรุ่งนี้ว่าจะแจกเงินขวัญถุง 500,000 ไม่น่าจะพอกับคณะญาติธรรมจึงเพิ่มอีก 300,000 เป็น 800,000 เริ่มเวลา 13 นาฬิกาคือบ่ายโมงตรงแต่อย่าลืมญาติโยมสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนนะแล้วจะเตรียมเจลล้างมือไว้รอครับ
อืม
แล้ววันนี้ค่ะนี่บ่ายโมงยังเนี่ย
ครับ
นี่เที่ยง 53 นี่แต่ดิฉันคิดว่าตอนนี้แถวน่าจะยาวเหยียดไปหน้าถนนแล้วนะคะคือพระครูไก่ก็เลยถือฤกษ์วันนี้ตอน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
8:08 น.ถวายปัจจัยบูชาพระธาตุพนมเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาทแล้วก็เพิ่มยอดแจกเงินขวัญถุงเป็น1ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมทั้งสิ้น1,500,000 บาทแล้วก็มีการถวายเงินในทุกวัดในอำเภอพระธาตุพนมด้วยวัดละ 10,000 บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟอีกด้วย สาธุอนุโมทนาให้พระครูท่านเนี่ยนะคะซึ่งเป็นพระคุณพระเจ้าอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะท่านแบบว่า
นี่ก็เป็นนะครับ พระอาจารย์นะครับพระครูพนมปิชากรนะครับหรือพระอาจารย์ไก่นั้นที่ได้ทำบุญนะครับกับหน่วยงานหรือว่า ส่วนต่างๆที่อยู่ในนครพนมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับวัดนะครับหรือว่าสามเณรนะครับที่เป็น บวชเรียนนะครับตัวนี้นะครับท่านก็ได้ทำบุญหมดเลยนะครับโอ้โหคือถือว่าท่านเป็นพระที่ถือว่ามีจิตใจที่ มีเมตตาเนาะมีเมตตานะครับไม่ยึดถือสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์ต่างๆนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ด้วยนะครับก็พระอาจารย์ก็เป็นพระครูหนึ่งท่านนะครับที่ในเรื่องของการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆของวัดธาตุพนมนั้นท่านจะมีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะครับในหลายๆรุ่นที่ผมได้ติดตามพระอาจารย์ก็บางรุ่นก็ได้เช่าหานะครับก็หลายๆรุ่นนะครับวัตถุมงคลของวัดธาตุพนมที่ได้จัดสร้างขึ้นมานะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชม ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งปีนี้นะครับ2565 นั้นท้าวเวสสุวรรณโอ้โหดังมากนะครับทุกๆวัดเลยนะครับไม่เฉพาะที่ วัดจุฬามณีเนาะสุดๆนี่ก็คือที่จุฬามณีนะครับวัดจุฬามณีนะครับลองลงมาก็อยู่ที่วัดจุกเฌอนะครับเพราะว่าจุกเฌอนี่ก็จะสร้างน้อยหน่อยนะครับไม่กี่รุ่นนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวัดเกือบทั่วประเทศเลยนะครับปีนี้โอ้โหท้าวเวสสุวรรณมาแรงเหลือเกินในวันนี้เรามาชมท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกด้วยนะเขาบอกว่าโอ้โหรุ่นแรกด้วยนะเพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็เพิ่งน่าจะเอามาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทิศไหนของวัดธาตุพนมเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้นะครับผมจะไปที่วัดธาตุพนมนะครับพอดีจะ เดินทางไปที่มุกดาหารนะครับเดี๋ยวจะแวะ ที่ธาตุพนมแล้วก็ถ่ายทำคลิปเนาะของท้าวเวสสุวรรณที่วัดธาตุพนมให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญกันก่อนนะครับเหรียญนะท่านได้ให้โชคไปแล้วนะครับนี่เลยนะครับวันนี้มี2เนื้อนะครับเป็นรายการจองเนาะเดี๋ยวก่อนดูขอดูใบรายการก่อนนะครับโอ้โหเนาะ ดูมาตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวเราไม่ได้ดูรายการใบรายการนี่นะครับใบรายการ นี่นะครับจะมีใบรายการ จะเป็นชุดรายการจองนะได้แต่ว่าชุดรุ่นเนื้อนี่ได้ยินว่ากำลังจะออกนะครับในวันที่ผมทำคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นรายการจองนะครับรายการจองวันนี้ผมมีรายการที่5นะที่มาให้ดูนะครับก็คืออัปปาก้ายาแดงนะครับ 2,000 องค์นะครับ อัปปาก้าลงยาแดงนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ99 องค์นะครับที่สร้างวันนี้ที่เอามาให้ชมกันนะครับโอ้โห โดยเฉพาะรายการที่ 3.1 เนาะเนื้อเงินลงยาแดงเนี่ยโอ้โหสร้างแค่99 องค์นะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบติดต่อกันเข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามาชมทีละเหรียญกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันทีละเหรียญกันเลยองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะอาจจะเป็นกล่องกำมะหยี่ดีๆหน่อยนะครับที่เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโอ้โหสวยเลยนะครับเนื้อเงินลงยาแดงสร้างแค่99องค์นะครับ อันนี้สร้างแค่99องค์เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมภาพโอ้โหนะ สวยๆนะครับนี่เนื้อเงินลงยาแดงนะครับเป็นรายการจองนะ ผมไม่ได้จองนะ <laughs> ไปเช่าต่อมาอีกทีนึงนะครับ ผมไม่ได้จองครับโอ้สวยเลยนะ การลงยาอะไรต่างๆนี้ไม่มีเลอะเลยนะครับ เนื้อเงินนะครับโอ้โหนะ นี่นะครับเนื้อเงินนะ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณปีนี้มาแรงมากครับทุกวัดเลยนะครับทุกวัดมาแรงมากเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว ถุงซีลไม่ได้เก็บเดี๋ยวเอาออกมาเลยนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ สวยมากครับงานถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับด้านบนนี้จะเป็นเหมือน เหมือนอักษรจีนหรือเปล่าหรืออะไรนะผมไม่แน่ใจนะด้านบนเนี่ยตรงหูห่วงนะครับ นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ครับเนื้อเงินนะครับตัวนี้นะ หนาพอสมควรนะ ตัวเหรียญนี่ด้านหลังนี่ครับ วัดพระธาตุพนมนะครับวรมหาวิหารนะครับ ยันสมปรารถนานะครับของหลวงปู่คำพันธ์นะครับหลวงปู่คำพันธ์นะครับ นี่เลยนะครับยันตัวนี้นะครับเป็นยันที่หลวงปู่คำพันธ์นั้นใช้สร้างวัตถุมงคลนะครับในหลายๆรุ่นเลยนะครับมหาสิทธิโชคสมปรารถนานะครับ หมายเลข86นะครับโอ้โห86นะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม2565นะครับ เหรียญก็เพิ่งออกนะครับราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับราคาจองน่าจะประมาณ 2,000 บาทนะครับ ราคาจองนะครับเนื้อเงินนี่ 2,000 บาทแต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ราคาจองนะครับเพราะว่าราคาก็บวกเริ่มบวกมาแล้วนะครับดังนั้นใครเก็บรุ่นแรกได้ให้เก็บเนาะเพราะว่ารุ่นแรกนี่น่าเก็บสะสมนะครับระยะให้ เวลาห่างไปนะครับเหมือนเหรียญสิทธิโชคนะเหรียญสิทธิโชคเราจะมีเหรียญสิทธิโชคด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อล่างๆบ้างก็ไม่ถึงล่างๆเนาะเป็นเนื้อกลางๆนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ นี่อัปปาก้านะครับถุงซีลแตกแล้วนะครับอันนี้ อัปปาก้าก็จะสีออกโทนนี้นะครับ ไฟผมอาจจะออกเหลืองๆหน่อยนะ เหรียญก็จะออกขาวอยู่นะครับนี่ครับโอ้หูห่วงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับหูห่วงนะสังเกตเนาะ อาจจะไม่เรียบนะครับจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงหูห่วง นะครับ เหมือนของจีนหรือเปล่านะครับที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้านะด้านหลังก็เป็นยันสมปรารถนานะครับ อัปปาก้าก็โอ้โหเลขก็สุดๆเหมือนกันเลข10อุดมสมบูรณ์เลยนะเลข10อุดมสมบูรณ์เลยนะครับอัปปาก้าลงยาแดงนะครับนี่ครับ สวยเลยนะเลขก็มงคลทั้งสองนะครับทั้งเนื้อเงินนี่86ส่วนอัปปาก้านี่เลข10นะครับผมก็ไม่ได้เช่ามาเยอะนะครับเช่ามาทำคลิปหรือว่าท่านใดสนใจเช่าหาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาก็ยังไม่ถือว่าบวกมากหรือว่าแรงเกินไปนะครับแต่ว่าผมว่าระยะยาวนี้โอ้โห น่าจะแรงอยู่เพราะว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่สร้างนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับที่สร้างของวัดธาตุพนมส่วนวัตถุมงคลของวัดธาตุพนมนั้นก็ออก สร้างมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก็ทุกๆปีก็มีการจัดสร้างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท้าวเวสนี่ก็คือเป็นรุ่นแรกนะครับดังนั้นท่านใดที่จะเก็บนะครับก็แนะนำเลยนะครับรีบติดต่อแล้วก็สีแดงเนี่ยเป็นสีที่นิยมอยู่แล้วนะครับสีแดงนี่เป็นสีที่นิยมอยู่แล้วนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับหรือว่าอยากมีโชคมีลาภนะก็ท่านใดที่ผ่านมาโซนภาคอีสานนะครับแถวสกลนครมุกดาหารนครพนมวันนี้ก็ แวะนะครับไหว้พระธาตุพนมวรมหาวิหารได้นะครับก็เป็นหนึ่งในวัดอารามหลวงนะครับนะตรงนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ